และแน่นอนครับขอต้อนรับเป็นรายการ Retrospect แล้วก็น้องก้าวสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้ก็คือไม่มีเธอ
สวัสดี
ใช
ตอน่นี้ช่วงแจ็คจัดให้
ใช่ครับผมต้องบอกเลยว่าน้องก้าวก็มาเป็นสมาชิกเอ่อ
นะฮะ
Retrospect เต็มตัวแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับน้องก้าว
ก็จริงๆ เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลย จะบอกว่าแฉนี่เป็นรายการแรกที่
รายการแรก
รายการสดรายการแรกเลย
อ๋อเหรอ
ที่เราที่เรามาเล่นในรายการเลยครับ
โอ้แต่เมื่อกี้ก็เล่นแบบโอ้ร้องสุดตัวเลยนะ
อืม
ก็
มันมากเมื่อกี้
ครับผม
ตื่นเต้นแต่ว่าแต่แต่เราก็ได้ทัวร์ได้เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ได้เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดไปก็คือเพลงชีวิตหลังความตายเพลง
อืม
Afterlife นะครับผมชื่อภาษาอังกฤษใช่
ครับผม
สองวีคปล่อยไปก็ตอนนี้ล้านเจ็ดแสนละ
ใช่ใช่อุ้ยโหเนี่ยติดตามเนี่ยเนี่ยติดตามอะ
ใช่ไหมฮะ ทำกันบ้านทำกันบ้าน
ถามจริงเห็นบอกเป็นความสุขเลยอยากอยากเมื่อกี้ถามแม่
เห็นเห็นกะ อืม
เล่นเก้าตอนนี้เป็นนักร้องเต็มตัวอ๋อจะแบ่งวันเลยวันไหนที่จะร้องเพลงก็จะร้องช่วงร้องเพลงก็จะร้องเพลงช่วงไหนที่ต้องรับละครก็ต้องรับละคร
ครับ ใช่ครับ จริงๆจริงๆแล้วตอนนี้ก็ก็รับรับละครเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่พยายามจำกัดไม่ให้มันหนักมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็เล่นดนตรีมันก็
อืม
จะได้ต้องใช้พลังเต็มที่เราจะได้พักผ่อนเต็มที่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อซึ่งจริงๆความฝันในการเป็นนักร้องร็อกก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งของก้าวเหมือนกัน
ครับ ก็จริงๆจริงๆแล้วเราแค่อยากเล่นดนตรีครับอะไรก็ได้คือแบบตอนก่อนหน้านี้ผมก็เล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืม ครับ
ได้โอกาสมาอยู่กับพี่ๆ Retrospect ก็คือมันก็โหเป็นโอกาสที่เราไม่มีทางปฏิเสธได้ครับ
อ่
อืม
เราก็
า
เราก็มีความสุขมากๆตั้งแต่ตอนที่ซ้อมแจมกันครั้งแรกแล้วอะครับแล้วก็
อืม
ครับ
จนมาถึงวันนี้ก็ได้ไปเหมือนการเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าการทำเพลงมันเหมือนการผจญภัยอะครับมันก็สนุกมันมีอะไรใหม่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยผม
ฮะ
หรือว่ามีแฟนเป็นนักร้องก็เลยอยากเป็นนักร้องบ้าง
ก็มีความสุข
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> เกี่ยวไหมก้าวเกี่ยวไหม
จริงๆแล้วจริง จริงๆแล้วก็ ไม่ไม่น่าเกี่ยวแต่ว่าเขาแต่เขาก็ช่วย
มันชอบร้องเพลงแต่เด็กๆแล้ว
เหมือนได้เรามา
เรานะ
จริงเหรอเขาช่วยไงหนูลูก
เหมือนเหมือน
เขาช่วยเราแบบเหมือนเขาก็ช่วยคอมเมนต์หรือว่าช่วยแนะนำอะไรที่ตาม
ทริคต่างๆในการร้องเพลงเนอะ
ใช่ใช่บางทีเราได้คอมเมนต์จากคนที่เขาทำเพลงเหมือนกันมันก็มันก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
มันก็พัฒนาด้วยกัน
อืมเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
อย่าง
คนคนจะเจอก้าวในในในการมาเป็นนักร้องก็คือจากอ่าซักซีดหนังใช่ไหมฮะ
ซักซีดอ่า
ใช่ใช่ผมร้องเพลงแรก
อันนั้นคือจุดจุดเริ่มต้นของเราเลยไหมที่เราอยากจะมาเป็นนักร้อง
ชอบดนตรี
จริงๆแล้วผมเล่นดนตรีมาตอนตั้งแต่ประมาณมมหนึ่งมสองอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ใช่แล้วก็เหมือนก็เล่นดนตรีปกติเล่นมาแต่ว่าซักซีดก็เหมือนเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ร้องเพลงครั้งแรกผมว่าไม่
อืม
อืม
เคยไม่เคยกล้าร้องเพลงเลย
ครับ
อืม
เขินแบบ
อ๋อนั่นก็เริ่มจาก SuckSeed เนี่ย
เขิน
ซักซีด
ถาม Retrospect ดีกว่าเออเห็นเขาบอกว่า
เล่นโปรสเปกดีกว่าเชิญครับคุณน้อย
อันนี้ล็อกสเปคไหมเนี่ย นักร้องนำนี่ล็อกสเปคไหมหรือว่ามีการออดิชั่นกันจริง
อ่า จริงๆมีออดิชั่นก่อนหน้านั้นแล้ว แปดพัน คน
ๆ ฮะ
ฮะ
มีส่งมีส่งเข้ามาทั้งหมดแปดพัน
เพื่อเพื่อเป็นนักร้องนำเนี่ยนะ
เพื่อเป็นนักร้องก็คือมีส่งคลิปเข้ามาทั้งหมด แปดพัน คลิปก็
แปดพันคลิป
แล้วเนี่ยนั่งดูกันนั่งดูกันจน
แล้วจะดูทำไมแปดพันครั้งถ้าจะต้องเอาเก้า
โอ้แปด
ก็คือไม่คือตอนนั้นเราเรายังไม่ได้ ได้ลองซ้อมกับก้าวหรือได้รู้จักก้าวเป็นการส่วนตัว
ครับ
ฮะ
ตอนนั้นก็หาหานักร้องอยู่ครับแล้วก็เหมือนเขาส่งมา
ครับ
แปดพัน คนเนี้ยเขาเต็มแบบหลายๆคนคือตั้งใจมากๆที่จะทำส่งมา
อืม
เราก็อยากให้ให้แบบให้เกียรติเขา
ครับ
ก็ดูนั่งดูไป บางอันก็แบบอืมอะไรกันบางคนแบบส่งคลิปมาเป็นเป็นคลิปเปิดเพลงในโทรแล้วก็ถือกล้วยว่าอันหนึ่งแล้วก็บีบกล้วยจนเหลวเหลวลงเรื่อยๆแบบอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ร้องเลยเขาตีความหมายผิดผิด
ไม่เกี่ยวเลย อะไรวะเนี่ย ออดิชั่นอะไรวะเนี่ย
มีเหรอ
มีมี
มีแปลกสุดยังไงตัวเองเจอยังไงบ้าง
เผื่อ work เผื่อ work
แบบบีบบีบกล้วยเนี่ยผมว่าแปลกสุดละ
ร้องเพลงก็ดีด้วยนะแต่บีบกล้วยไปด้วย
อ๋อไม่ร้องเลยสักคำเดียว
ไม่ร้องเลย
ไม่ร้องเลยไม่ร้อง
ไม่ร้องเลย
คือบีบกล้วยอย่างเดียวแต่เปิด
แล้วก็
จริงเหรอ
เพลง
แล้วเพื่อนมีบางคนแบบท่อนวะถึงท่อนวะปุ๊บร้องอ้า อยู่อย่างเงี้ยเฉยๆยาว
ก็มีหลากหลาย
ๆหลากหลายครับหลากหลาย
หลากหลาย
ก็สรุปว่า แปดพัน คนนั้นเราก็ตัดสินใจว่าเราขอไม่ตัดสินใจแล้วกัน
อ่าฮะ
ก็ไม่ตัดสินใจเลือก
เออ แล้วทำไม
ครับ
แล้วก็
ถึงต้องอืม
อืมก็จนกระทั่งวันหนึ่งก็เห็นก้าวไปออกรายการรายการหนึ่ง
อ่ะ
อ่าแล้วก็เฮ้ยเขาใช้เพลงเราก็เหมือนมีคนแท็กมาในในเพจ Retrospect แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์อุ๊ยร้องเพราะนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแซวๆเขานิดหน่อย
เออ ครับผม
แล้วก็เหมือนก้าวเขาติดต่อกลับมาว่าเฮ้ยลองซ้อมเล่นกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพอดีช่วงนั้นเขาทำ YouTube
ใช่อยากถ่ายคอนเท
อืม
อ๋อจะทำคอนเท
นต์
อ๋อคือก็ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนักร้องหรอก
นต์
โอ้ยเรา
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
คือผมมาคิดว่าเขาคงไม่เลือกผมหรอก
เออ
คือผมก็แบบว่าเออเพราะว่าพี่ๆเขาก็เหมือนเป็นฮีโร่อะครับเราก็แบบเออถ้าได้เล่นได้แจมกับเขามันก็แค่นี้ก็
ครับผม
happy แล้ว
ตั้งใจแค่ถ่าย YouTube เท่านั้น
ผมคิดแค่นั้นเลย
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็ได้
เอง
แล้วก็
ถ่าย
นั่นแหละก็คือได้มาถ่าย YouTube กันวันนั้นเสร็จปุ๊บ ใจผมอ่ะก็คือรู้สึกรู้สึกถูกใจวันนั้นคำสุดท้ายที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือพูดบอกว่าเฮ้ย ชอบนะเออก็แบบเหมือนจีบเขาเลยอ่ะ
อ๋อ
แบบชอบนะเอออะไรอย่างงี้
อืม แล้วเรารู้อยู่แล้วไหมว่าเขากำลังหานักร้องอยู่
ก็ตอนนั้นตอนนั้นพี่รู้ว่าพี่เขายังยังออดิชั่นอยู่อะไรเงี้ย
เออ
อืม
ใช่ใช่
แล้ว
ก็มีหวังเล็กๆแหละ
แต่ไม่แต่ผมตอนนั้นคือเราคิดว่าเขาไม่น่าเลือกเราอยู่แล้วอะเราคิดว่าต้องมีคนที่ดีกว่าเราแน่ๆอะไรเงี้ยที่เขาชอบมากกว่าอะไรเงี้ยผมแค่ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยครับ
อืมเนอะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นนะใช่
ซึ่ง Retrospect เองก็เป็นวงดนตรีที่เราชื่นชอบมากๆอยู่วงหนึ่ง
ใช่ใช่แต่ว่าหลังจากวันนั้นก็คือเราก็ยังแอบซ้อมอยู่เรื่อยๆเหมือนเหมือนเราซ้อมไปเพื่อไปเล่นกับเขาในห้องซ้อมวันนั้นอะแล้วเรา
อืม
ครับ
รู้สึกมันเออมันสนุกอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนว่างว่างๆวันดีคืนดีอาบอาบน้ำแล้วก็ซ้อมร้องอะไรเงี้ยเหมือนเผื่อเผื่อ
อืม
เผื่อ
เผื่อเขา
ลองดู
วันหนึ่ง
หาไม่ได้เผื่อเขา
ลองดู
เผื่อว่า
หาไม่ได้
เขาจะหันมาหาเรา
ลองดู
เฮ้ยเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ไงเราก็
จนพี่บอกว่า
วัน
สนุก
ชอบนะตอนก่อนแยกกัน
อ่าไม่ก็บอกบอกว่าชอบนะของแย่แต่ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น
เออ
เออ
ยังยัง
เพราะจริงๆอ่ะส่วนตัวลึกๆผมก็คิดว่าแบบเอ้ยเหมือนเราแบบเราน้องเขาทำงานมีงานแสดงงานละครงานโฆษณาอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
อืม
เขาไม่มีเวลามาหรอก
เออเขาเขาจะมีเวลาให้เราเหรอแล้วแล้วแบบเออมันจะเหนื่อยเกินไปไหมสำหรับเขาแล้วก็แบบคิดคิดเผื่อเขาคิดแทน
อืม
อืมอืมอืม
เขาด้วย จนเวลามันผ่านไปเนี่ยมันก็มีต่างประเทศ Retrospect เนี่ยเล่นพวก festival ต่างประเทศบ่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วก็มีไต้หวันเขาติดต่อมาเหมือนไต้หวันเขาไม่ได้ตามข่าวว่า
ครับผม
อืม
Retrospect ไม่มีนักร้องอยู่
เออเออเออ
อืมเขาเนี่ยมีงานให้เล่น
ครับ
ไปเล่นไหมผมก็บอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงอ่า
ไม่มีนักร้องทำไงดี
ไม่มีนักร้องทำไงดีวะ
อ๋อเหรอ
ไม่มี
ในใจ
ไม่มีนักร้อง
นักร้อง
ไม่มีนักร้อง
ก็เลยโทร
ยังหานักร้องไม่ได้
ใน
โทรไปหาคนบีบกล้วย
ให้มาร้องเพลงอะไรอ่ะ
เพราะตอนนั้นยังไม่มีนักร้อง
ยังไม่มี
ยังหาไม่
จริงๆ
นักร้องจริงๆ
ได้เออ
ในใจผมคิดอ่าโอเคคนนี้แหละก็คือตั้งใจโทรหาก้าว
เอาเก้าเนี่ยแหละ
เอาเก้าแหละ
ตั้งใจโทรหาก้าวแล้วในใจคิดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ โทรไปแล้วก้าวบอกไปไม่ได้ก็ผมก็จะไม่ไปเล่น
เออ
พวกเราก็จะแบบไม่ไม่ไปเล่น
โอ้เดิมพันสูงเว้ย
เดิมพันเลยแต่ถ้าเกิดว่าก้าวบอกไปได้ก็ไปลุยกันสนุกกันสักงานหนึ่งแต่ก็
โอ้
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ยาวถาวรหรืออะไร
โอ้
แล้วก็สุดโทรไปปุ๊บคำแรกเลยโดยที่ตัวเองไม่เช็คคิวเนี่ย <laughs> แบบแม่บอกว่าเฮ้ยไม่ไม่เช็คคิวก่อนเลยเหรอบอกบอกไปครับพี่
รับปากเลยทันที
รับปากเลยทันที
ผมได้ไว้ก่อน
<laughs> เราก็อยากใจเราอยากไปแล้วนะ
บ้าไม่ใช่คิวละครละครเลยไอ้ก้าวไอ้บ้า
ผมขอได้พี่
ในห้องน้ำมาแล้วอะซ้อมในห้องน้ำมาแล้วอะ
ไม่หรอกแบบว่า
มันไม่ได้ไปพรุ่งนี้นี่ใช่ไหมมันอีกเดือนนึงอะไรก็ว่าไป
อ่าอีกเดือนหนึ่ง
กับอีกเดือนหนึ่งแต่จริงก็กระชั้นนิดนึง
เออมันเคลียร์
<laughs> แต่ว่าแต่คือเราก็คิดว่าแบบไปเล่นต่างประเทศยังไงมันมันดีอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสแบบนี้
ครับ
ใช่ครับแบบการที่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบ
แต่ได้ถ่าย YouTube ด้วยเนอะ
ไม่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายแล้วใช่มันผ่านไปปีนึงแล้วก็เลย
มันบ้าไปพักๆเนาะ
ใช่แล้วแต่ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตไต้หวันผมก็นึกภาพตัวเองเลยไงแบบเฮ้ย put your hands up in the air แบบมันได้แบบพูดอย่างนั้นไงมันเท่ไง
เออ คิดไปเลย มีคนให้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อ่าใช่ผมผมก็เลย
อ่า
ดึงเข้าดึงเข้าตลอด
เอ้ยมันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี
เออแล้วหลังจากคอนเสิร์ตครั้งนั้นเนี่ยก็คือได้รับเสียงตอบรับดีมากๆนะ
ครับ
ครับ
แต่ทั้งแฟนคลับชาวไต้หวันเองหรือว่าคนไทยเองก็ตาม
คนไทยด้วยครับจริงๆก็คอนเสิร์ตนั้นแหละทำให้ทำให้พวกเราทั้งสามคนรู้รู้สึกว่าอยากตัดสินใจแบบ
อืม
เออผมคิดเลยว่า ต้องเป็นไอ้เนี่ยต้องเป็นไอ้นี่เท่านั้นเลย
อืม
อืม
แบบมันมีจังหวะหนึ่งแบบเขาอยู่เขาเตรียมตัวก่อนขึ้นเวทีอยู่หลังหลังหลังเวทีอ่ะเขาจะมีห้องพักศิลปินให้แล้วก็เป็นเหมือนเหมือนห้องห้องแต่งหน้าครับที่มี
ครับพี่
อ่ะ
กระจกแล้วมีไฟไฟรอบๆเขา เขาเหมือนเขาทำทำสมาธิอยู่อ่ะแล้วเขาก็จ้องหน้าตัวเองในกระจก แล้วผมรู้สึกเลยว่ามันมีมันมีพลังออกมาเยอะมากๆอ่ะผมเดินผ่านห้องนั้นแล้วแบบ เออไอ้นี่แม่ง ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แบบเคมีที่เราตรงกันเราอยู่ด้วยกันแล้วเราสนุกไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ามันมีความตั้งใจมีความมีมันเด็กมันมีของอ่ะ
อืม ครับพี่
อืม
เออก็
จริงๆตอนนั้นคือจ้องนี่คือตาผ้าแล้ว ตื่นเต้น
อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บตั้งที่ตั้งใจมา Put your hands up คำแรกขึ้นเวทีเป็นไงบอกเขาดิ
คือว่าไง
เอ่ออะไรนะเอ่อ Put your hands up in the air
เสียงปิ้นปิ้น
เสียงแตกเสียงปิ้นปิ้นปิ้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
วอร์มวอร์มนาน
เออแล้วมันตื่นเต้นมันเป็นแบบเออมันเหินเสียงเหิน
เฮ้ยแต่ Retrospect คือคอนเซ็ปต์ก็คือต้องวากนะเราฝึกวากนานไหม
ครับ ครับครับ จริงๆว้านี่เราเราทำได้มาสัก
ได้อยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้ว
พักหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วครับก็เหมือน
หรอ
อืม
เราเราก็ฝึกเนี่ยแหละฝึกจาก YouTube ฝึกอะไรเงี้ย
สักนิดได้ไหมสักนิด
ได้ครับ
อ่ะลองสิ
โอ้โห
มันต้องฝึกเหรอ
คอจะพังไหมนะ
แม่ แม่อย่ายอม
อ๋อพอแล้วเสียง
พอพูดธรรมดาก็เหมือนวากแล้วเออพอแล้ว
โอเค โอเคโอเค
แน่นอนมีอีกเพลงหนึ่งที่เขาเล่าถึงวง
ครับ
Retrospect เนี่ย
อืม
ครับ
มันเหมือนว่าวงเนี่ยได้ตายไปแล้วสุดท้ายฟื้นขึ้นมา
ครับ
อืม
อืม
ครับ
นั่นคือเพลง
นั่นคือเพลง Afterlife หรือเพลงล่าสุดที่พวกเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปกับ Genie Records นะครับผม
ครับ
ครับผม
ทำไมน้องถึงคิดว่าอย่างนั้นกันน่ะ
ก็จริงๆแล้วในช่วงเวลาที่วงไม่มีนักร้องในช่วงนั้นจริงๆก็นึกไม่ออกเหมือนกันแล้วจากการที่เราผ่านออดิชั่นมาเยอะถึงถึงขนาดนั้นด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยมัน มันไม่น่าจะเหลือหนทางแล้วว่ะ
อืม
เออเราไม่น่าจะมีโอกาสเราคิดถึงเวทีมากคิดถึงแบบการทัวร์คอนเสิร์ตคิดถึงแฟนๆเพลงเออ
ครับ
เราแต่แบบ มันจะมีโอกาสไหนอะ
สไตล์นี้มันหาคนร้องยากด้วยนะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างเออมันมัน เขาเรียกว่า standard ที่มันถูกถูกเซตไว้ตรงนั้นอ่ะมัน
ถูกเซตเอาไว้
เนาะ
มันสูงพอสมควรเล้ยมันสูงมากๆแหละก็เลยยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เราก็
โอ
ก็เลย
คิดว่าแบบเอ๊ะคงคงไม่มี
ฮะ
ชีวิตหลังความตายเลย
โอกาสละ ดึงก็ตายไปแล้ว
อืม
อืม
จนกระทั่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ
แน่นอนฟื้นขึ้นมาแล้ว
ครับ
ก็มาฟื้นบนเวทีแฉนี่แหละ
ครับผม
ดังนั้นวันนี้ลองนะฮะให้ฟื้นในรายการบีแล้วกัน
ได้เลยครับ
ขอบคุณ Retrospect ขอบคุณน้องก้าว
ได้เลยครับ
ขอบคุณ
มากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากๆเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละฝากสักหน่อยไหมลูก
อ่ะเก้า
ฝากหน่อยติดตามพวกหนูยังไงลูก
ได้ครับก็ฝากเพลงล่าสุดของ Retrospect นะครับ ชีวิตหลังความตาย Afterlife นะครับ ก็ติดตามฟังได้ทุกช่องทางแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับใน YouTube ก็ ฝากติดตามชมด้วยนะครับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเอาละกลับมาพบกับแชร์ได้ใหม่พรุ่งนี้วันนี้
ครับผม
มอบให้กับ Retrospect กับน้องก้าวนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Wake up! ในวันที่ฟ้ามันมนออกจนหมดหนทางทรมานเจ็บปวดแทบขาดใจ คิดว่ามันคงไม่มีวันผ่านพ้นไป คิดว่าคงต้องยอมพ่ายแพ้ความเสียใจ แต่สุดท้ายหัวใจกูร้องตะโกนออกมาปลุกให้ฉันลืมตาจากชีวิตหลังความตายโอ้ เขาไม่ใจให้ฉัน เศษซากความหวังที่พังไม่มีชิ้นดี ในวันนี้ช่วยเตือนให้ฉันยิ่งเข้าใจ ต่อจากนี้วันที่เหลือฉันจะเชื่อในฉันพอกันที่ความสิ้นหวังกูทิ้งมึงไว้กันเลย My heart is in my hand. I will ready แต่สุดท้ายหัวใจก็ร้องและก็ออกมาปลุกให้ฉันลืมตาจากชีวิตหลังความตาย oh, ฟังให้ฟ้าแสนไกลใครได้มองมาบอกให้รู้ฉันยังไม่ตายแต่หน้าก็คอยมาเธอเปิด จะดึงตัวเองขึ้นมา คืนลมหายใจให้ฟ้า หากแม้ยังมีน้ำตา และสุดท้ายหัวใจกูร้องตะโกนออกมาปลุกให้ฉันลืมตาจากชีวิตหลังความตาย oh, oh. ไฟฟ้าแสนไกลใครได้มองมาบอกให้รู้ฉันยังไม่ตายแต่หน้าก็คอยมาเธอเปิด แต่สุดท้ายหัวใจก็ร้องตะโกนออกมาปลุกให้ฉันลืมตาจากชีวิตหลังความตาย oh, oh. แค่ลมหายใจ แค่ลมหายใจ เศษซากความหวังที่พังไม่มีชิ้นดี